สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Magikey นั่นเองนะฮะ เป็นธีม deck ที่มาใหม่กับบล็อก Deep Emotion นั่นเอง แต่ว่าเป็น Magikey ที่ผม present แค่ one box นะ เพราะว่าผมไม่ได้วนบล็อกเพิ่มนั่นเอง แต่ถ้าหากใครจะเล่นธีมนี้เป็นหลักเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำให้มี Magikey World เนี่ยอย่างน้อย สองถึงสาม ใบเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าหากใครกำลังสงสัยว่าไอ้ธีมเนี่ยมันเก่งหรือเปล่า ผมมองเลยว่าเป็นอีกธีมที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ค่อนข้างป่วนระดับหนึ่งเลยนะฮะ ในส่วนของตัวสกิลที่ผมใช้งานก็คือเป็นสกิล Master of Life นั่นเองก็คือเล่นเป็นพิธีกรรม ความสามารถของสกิลนี้ก็คือถ้าหากเราเสีย life point ไป หนึ่งพัน หรือมากกว่านะฮะ เราสามารถทำการเลือกเอฟเฟกต์ได้ดังต่อไปนี้ เอฟเฟกต์แรกเราสามารถทำการเก็บการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะ จากนั้นจะสามารถทำการสุ่มมอนพิธีกรรมจาก deck ขึ้นมือได้ เอฟเฟกต์ที่ สอง ก็เหมือนกันเลยฮะ เก็บการ์ดบนมือหนึ่งใบกลับเข้า deck แล้วก็สุ่มเอาการ์ดเวทพิธีกรรมจาก deck ขึ้นมือนั่นเอง สกิลนี้สามารถกดใช้งานได้ สอง ครั้งต่อการ duel นั่นเองฮะ แล้วก็มอนที่เราใส่ไปแรกนะแน่นอนนะเป็นมอนพิธีกรรมนะ Magikey Boto Buster ฮะความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญออกมาได้นะฮะก็จะสามารถทำการ search การ์ด Magikey จาก deck ขึ้นมือได้นั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อมาฮะ turn ละครั้ง ถ้าหากการ์ดนี้ทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่งนะฮะและ monster คู่แข่งเนี่ยมีธาตุเดียวกับมอน normal หรือว่ามอน Magikey ที่อยู่ในสุสานของเรานะฮะเราจะสามารถทำการเก็บการ์ดบนมือเนี่ยกลับเข้าใต้ deck กี่ใบก็ได้ จากนั้น negate effect monster ไปนั้น และทำการจั่วการ์ดเท่ากับจำนวนการ์ดที่เราเก็บไปนั่นเองนะฮะ และก็ใบต่อมาครับผมตัว Rescue Rabbit ครับผม ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ remove ตัวเขาเนี่ยไป remove zone ได้ และเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ normal monster ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck ที่ชื่อเหมือนกัน สอง ใบเข้าสนามตอน end phase เนี่ยการ์ดเหล่านั้นจะถูกทำลายทิ้งนั่นเองนะฮะ และก็ใบต่อมาฮะตัว Magikey Martil ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Synchro หรือ Exceed ได้นะ ยกเว้นว่าจะเป็นมอน Synchro หรือ Exceed ของ Magikey เท่านั้นนั่นเองนะฮะ และถ้าหากเราทำการควบคุมมอน Magikey อยู่นะฮะ เราสามารถทำการโชว์ตัวเขาจากบนมือได้ และจากนั้นเราจะสามารถ normal summon มอน Magikey เพิ่มได้อีกใน main phase ครั้งนี้นั่นเองนะฮะ และถ้าหากตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบปกติ เราจะสามารถทำการขุดมอน Magikey หรือว่ามอน normal monster ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าจากในสุสานเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเองครับผม ไปต่อมาฮะเป็น Shining Black Sea จริงๆใบนี้เป็นมอน normal ปกติ จริงๆ ตรงส่วนเนี้ยทุกคนสามารถ create ได้เลยว่าจะใส่มอน normal ธาตุอะไรมั่ง เพราะว่ายิ่งใน deck เนี่ยมีธาตุเยอะเท่าไหร่อ่ะ deck เนี่ยมันจะยิ่งมีลูกเล่นเยอะเว้ยแต่ว่าผมเลือกที่จะใส่เป็นตัวตัวเดียวเพราะผมจะเอามาเล่น combo คู่กับตัว Rescue Rabbit นั่นเองนะฮะก็สามารถใส่เป็นตัวแบบแอคไลดงไรเดอร์ได้เลยนะเออแบบใครอยากเบียวใส่การ์ดยุคเก่าได้เลย แต่ผมเลือกใส่เป็นตัว Shiny Black Sea เนี่ยเพราะว่าพลังโจมตี base เขาอยู่ที่ สองพัน จังหวะที่คู่แข่งมือ brick ๆเนี่ยเราลงอ่ากระต่ายไปเนี่ยรีมูฟแล้วก็เรียกเข้ามา สอง ตัวเนี่ยเป็นรวมกันเป็น สี่พัน ตี โอ ที เค ได้เลยนั่นเองนะฮะใบต่อมาก็เป็นมอนเหลืองของ Magikey นั่นเองนะฮะ แล้วก็ Magikey World ก็นั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะฮะ คือถ้าใครมีการ์ดใบนี้ สองสาม ใบก็ใส่มาเลยนะฮะ ก็เอามาใส่แทนไอ้นี่ได้ Expendo Die ได้เออความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้นะฮะ เราสามารถทำการ search มอน Magikey จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งถ้าหากครั้งแรกของ normal monster นะฮะ ที่ไม่ใช่มอนโทเค็นนะฮะ ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกเนี่ยจะไม่ถูกทำลายนั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายฮะตอนช่วง main phase เราสามารถทำการ search การ์ดที่ชื่อว่า Magikey Maftea จากใน deck เนี่ยขึ้นมือได้ จากนั้นนำการ์ดบนมือหนึ่งใบเนี่ยไว้ใต้กองไอ้ไอ้ที่ search คือใบนี้แหละ อืม ใบนี้ แล้วก็ใบต่อมาฮะ ด้วยความว่าเราเนี่ยมีการ์ดเวท field เขาน้อยมาก เราเลยต้องใส่การ์ดช่วย search ด้วยก็คือ Terraforming นั่นเอง เอามา search เวท field นะฮะ ใบต่อมาฮะ Advanced Ritual Art ฮะ เราสามารถทำการอัญเชิญแบบพิธีกรรม monster ได้โดยใช้วัตถุดิบจากใน deck โดยมีผลรวมเท่ากับมอนพิธีกรรมใบนั้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็ Expendo Die นะฮะ ถ้าหากเราไม่ได้ทำการควบคุม monster อยู่เลย เราสามารถทำการ special มอนเหลืองหรือมอน normal monster ที่มีระดับ สี่ ดาวหรือต่ำกว่าจาก deck เข้าสนามได้ ก็อย่างที่ผมพูดฮะ ถ้าหากใครมีเวท field ก็เอามาใส่แทนตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็ลดจำนวนกระต่ายก็ได้นะ ใส่กระต่ายแค่ตัวเดียวก็ได้ เออ แล้วเสร็จเดี๋ยวก็สามใบพอดีนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Cosmic Cyclone ฮะ จ่าย life point หนึ่งพันฮะ เพื่อทำการ remove เวทกับดักในสนามได้นั่นเอง แล้วก็ใบต่อมาฮะ Magikey Maftea ฮะ การ์ดใบนี้เนี่ยเป็นใบที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่งของตัว deck เลย เพราะว่าเป็นได้ทั้งการ์ดฟิวชั่นแล้วก็การ์ดพิธีกรรมในตัวเดียวกัน แต่ถึงบอกอย่างนั้นเนี่ยตัวเขาก็จะถือเป็นแค่ normal spell ธรรมดานะฮะ เอฟเฟกก็คือเป็นการ์ดที่ใช้อัญเชิญฟิวชั่น Magikey ได้นะฮะ โดยใช้วัตถุดิบจากบนมือแล้วก็ในสนามนี่แหละ แล้วก็เป็นใบที่ใช้อัญเชิญแบบพิธีกรรมมอน Magikey ได้เช่นเดียวกัน ก็ใช้วัตถุดิบจากบนมือแล้วก็ในสนามเหมือนกันนะฮะ แต่จะมีเงื่อนไขเพิ่มก็คือถ้าหากเรามี normal monster อยู่ในสนามเนี่ย เราสามารถใช้อ่าหนึ่งในวัตถุดิบ หรือว่ามอนที่ใช้ในการอัญเชิญพิธีกรรมเนี่ยเป็น normal monster จากใน deck หนึ่งใบได้ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Magikey Unlocking ครับผม เมื่อคู่แข่งเนี่ยใช้เอฟเฟกของการ์ดเวทกับดักนะฮะ และถ้าหากเราทำการควบคุมมอนพิธีกรรมที่ชื่อ Magikey หรือว่ามอน Magikey ที่อัญเชิญออกมาแบบพิเศษจาก Extra Deck เนี่ย เราสามารถเปิดใช้งานการ์ดใบนี้เพื่อทำการเคาน์เตอร์ได้ก็คือทำการ negate เอฟเฟกต์ไปนั้นและทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ฮะ หลังจากนั้นเราจะสามารถทำการเลือกหนึ่งธาตุฮะ และใน turn นี้นะฮะจนกว่าจะจบ turn เนี่ย monster คู่แข่งที่หงายหน้าอยู่เนี่ยจะกลายเป็นธาตุที่เราเลือกนั่นเองนะฮะ ก็ด้วยความว่าตัวธีม deck Magikey เนี่ยมันจะเป็น deck ที่เอาไว้ใช้เอฟเฟกตรงธาตุนั่นเองนะ มันจะมีเอฟเฟกที่ค่อนข้าง activate หนักหน่วงอยู่ เดี๋ยวจะไปดูกันในส่วนของ Extra Deck นี่แหละ ใบแรกฮะ Magikey Dragon ครับผม เมื่อตอนเขาทำการอัญเชิญแบบฟิวชั่นเข้ามานะฮะ คู่แข่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดได้เลย และก็ turn ละครั้งครับผม เราสามารถทำการ target normal monster หรือว่ามอน Magikey ที่อยู่ในสุสานฮะ จากนั้นเราจะสามารถทำลาย monster ของคู่แข่งทั้งหมดที่มีธาตุเดียวกับที่เราเลือกไปได้นั่นเองนะฮะ และก็ turn ละครั้งครับ ถ้าหาก monster คู่แข่งเนี่ยที่มีธาตุเดียวกับ monster ในสุสานเราเนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการ์ดเอฟเฟกต์และถ้าหากตัวเขาเองเนี่ยตอนทำการฟิวชั่นออกมาเนี่ยใช้วัตถุดิบธาตุแตกต่างกันสองธาตุนะฮะ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Magikey Beast ครับผม ความสามารถก็คือเมื่อตัวเขาทำการฟิวชั่นออกมานะฮะ เราจะสามารถทำการขุด Magikey Maftea ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบเนี่ยกลับขึ้นมือได้ก็เอากลับมาวนใช้ใหม่ได้นั่นเองฮะ และก็เอฟเฟกต่อมาฮะ turn ละครั้งฮะ เราสามารถทำการ target มอนคู่แข่งที่ตั้งโจมตีอยู่ได้นะฮะ ถ้าหากมอนใบนั้นเนี่ยมีธาตุเดียวกับ normal monster หรือว่ามอน Magikey ที่อยู่ในสุสานเรานะฮะ มอนใบนั้นเนี่ยจะถูกเปลี่ยนสภาพเป็นตั้งป้องกันและ def ลดลง หนึ่งพัน เลยนั่นเอง แล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายฮะมอนที่ถูกการ์ดนี้ทำลายเนี่ยจะถูกส่งไป remove zone ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Void Orc Dragon ครับผม เอฟเฟกก็คือ turn ละครั้งระหว่าง turn ผู้เล่นทุกคนนะฮะ ถ้าคู่แข่งเนี่ยใช้งานเวทกับดักขึ้นมาแล้วเราไม่มีการ์ดบนมือเลยเนี่ย เราจะสามารถทำการ negate เอฟเฟกต์ไปนั้นและทำลายทิ้งได้เลยนั่นเองฮะ แล้วก็ใบต่อมาผม Magikey Fiend ครับผม การ์ดใบนี้เนี่ยสามารถทำการโจมตีได้ สอง ครั้งใส่ monster คู่แข่งในช่วง Battle Phase ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีก turn ละครั้งฮะ ถ้าหากการ์ดใบนี้ที่ทำการควบคุมอยู่ที่อัญเชิญ synchro ออกมานะฮะ ใช้วัตถุดิบในการอัญเชิญเนี่ยเป็น สองธาตุขึ้นไป เราจะสามารถทำการเซตการ์ดเวทกับดักที่ชื่อ Magikey จาก deck เนี่ยมาอยู่ในช่องเวทกับดักเราได้เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าหากคู่แข่งเนี่ยทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษเข้าสนามนะฮะ แล้วมอนใบนั้นเนี่ยมีธาตุเหมือนกันกับ monster ที่อยู่ในสุสานเราเนี่ย เราสามารถทำลาย monster ใบนั้นทิ้งได้เลยนั่นเองนะฮะไงล่ะยังดวดยังดวดเลยล่ะยังเดือดเลยล่ะใบเนี้ยผมบอกเลยถ้า combo กับตัว Unlocking เนี่ยคือแทบจะแบบคู่แข่งทำอะไรต่อยากมากเลยนะ ถ้าไม่มีการ์ดมาเคลียร์เจ้าหมอเนี่ย แต่จริงๆก็คือโดน Book of Moon ก็จบแล้วนะ <laughs> ไปต่อมา Abyss Dweller ครับผม สามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งใบฮะเพื่อทำการ negate effect ในหลุมคู่แข่งได้นั่นเอง แล้วก็ตัว Evil Swarm Nightmare นะฮะ ถ้าคู่แข่งทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษ เราสามารถทำการจ่าย overlay เพื่อพลิกสภาพการ์ดใบนั้นเป็นความป้องกันได้นั่นเองนะฮะ อ่าซินนะฮะความสามารถคือจ่าย overlay หนึ่งใบเพื่อรีมูฟมอนคู่แข่งหนึ่งตัวนะฮะและมอนใบนั้นจะกลับมาใน standby phase หน้าคู่แข่งแล้วก็หลังจากตัวเขาทำการโจมตีเสร็จเนี่ยพลังโจมตีมันขึ้นอีกสามร้อยแล้วก็แรงเพิ่มอีกสามด้วยนั่นเองแล้วก็ใบสุดท้ายนะฮะตัว Magikey Spirit นะฮะความสามารถก็คือถ้าหากมอน Exceed ใบนี้ทำการอัญเชิญออกมานะฮะสามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งใบจากการใบนี้ฮะจากนั้นจะสามารถทำการขุดเอามอนสี่ดาวหรือสูงกว่าที่เป็น normal monster ที่อยู่ในสุสานหรือ search จากใน deck เนี่ยขึ้นมือได้นี่เองแล้วก็มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก่อนช่วง damage step นะฮะถ้าหากไส้ overlay ของการ์ดใบนี้เนี่ยเป็น normal monster นะจะได้รับเอฟเฟกต์นี้เพิ่มก็คือถ้าการ์ดใบนี้ทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่งนะฮะและมอนใบนั้นเนี่ยมีธาตุเหมือนกันกับ normal monster หรือว่ามอน Magikey ที่อยู่ในสุสานเรานะฮะเราสามารถทำการจ่าย overlay เพิ่มได้อีกหนึ่งใบฮะจากนั้นเราจะสามารถทำการส่ง monster ไปนั้นเนี่ยลงสุสานได้เลยนั่นเองครับผมง่าเห็นไหมพออ่านเอฟเฟกต์คร่าวๆแล้วรู้สึกว่าเอฟเฟกต์พวกนี้มันดูป่วนๆไหมจริงๆมันป่วนมากเลยแล้วก็เป็น deck ที่ spam อ่า spam แบบสเปรย์เข้าบอร์ดไวมากเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นสนุกนะเสียดายกันที่ผมอ่าเพิ่งเปิดบล็อกไปแค่รอบเดียวนะถ้าผมวนครบสองรอบสามรอบเนี่ยน่าจะเล่น deck นี้สนุกเลยแบบไหลลื่นไหลลื่นนะฮะมา replay แรกครับผมแต่จริงๆด้วยความว่าผมไม่ไม่ได้ใส่มอน normal ธาตุแสงที่กำลังเป็น meta ช่วงนี้นะถ้าใส่พวกธาตุแสงติดมาด้วยก็ดีนะเออธาตุแสงธาตุลมจริงๆพยายามใส่มอน normal ที่มีธาตุหลากหลายครับว่า deck นี้จะเก่งอันนี้ผมใส่ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะเลยอ่า เลยเคาน์เตอร์ได้ไม่ครบทุก deck อะเออพูดอย่างนี้ดีกว่า อันนี้เจอกับ deck อ่า Speedroid นะฮะคู่แข่งได้เริ่มก่อนครับผม คู่แข่งทำการอัญเชิญมอนมาเซตแล้วก็หมอบแผงหลังสองใบแล้วผ่าน turn นะฮะเข้า turn นะผมใช้ Terraforming ครับผมทำการ search ตัว Magic อ่า Magikey World นะจริงๆจังหวะนี้เนี่ยผมก็เป็น misplay ผมเบาๆกันจริงๆผมน่าใช้ X Pedal Die ไปก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่ใช้ช็อตนี้นี่แค่แทบจะเป็นการ์ดตายบนมือแล้วนะฮะจังหวะนี้ผมตัดสินใจเล่นกระต่ายก่อนเองนะทำการรีมูฟเขาแล้วทำการเรียกมอน Magikey เข้าสนามนั่นเองนะฮะ เรียกมาสองใบผู้แข่งใช้มอนอ่าไม่ใช่ใช้มอนใช้ Book of Moon นะฮะคว่ำหน้าหนึ่งใบฮะใช้ Magikey World ฮะทำการ search ในส่วนของตัว Battle Buster ฮะแล้วก็ทำการ search ตัว Maftea ขึ้นมืออีกใบฮะแล้วทำการเก็บกระต่ายกับเข้า deck นะฮะทำการอัญเชิญฟิวชั่นฮะ ออกมาในส่วนของตัว Magikey Beast ฮะ Effect Beast ฮะทำการรี Maftea กลับขึ้นมือฮะ แล้วก็ใช้ Maftea อีกหนึ่งครั้งฮะทำการฟิวชั่นต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัว Magikey Dragon อีกหนึ่งครั้งฮะเห็นทุกคนอาจจะเห็นเห็นแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะตะกี้ผมใช้วัตถุดิบจากในจากใน deck ในการเรียกในนั้นเนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้แบ็กซี่เนี่ยเพราะว่าผมมีเงื่อนไขครบไงก็คือมีมอน normal ยืนในสนามไงไอ้ใบนี้ก็สามารถใช้วัตถุดิบจากใน deck ได้ด้วยนั่นเองนะฮะจังหวะนี้ก็แห่บอร์ดตีเข้าไปเลยนั่นเอง ก็เป็นการปิดเกมไปแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม ผมบอกแล้วว่าบอร์ดนี่มันเติมไวมากนะจริง Magikey เนี่ยดูถูกไม่ได้อะ เห็นแบบยืนยืนคือถ้าหากแบบเห็นเขายืนบอร์ดตัวหนึ่งอะต้องพยายามหยุดเขาแล้วนะถ้าหากหยุดเขาไม่ได้เนี่ยบอร์ดเขาจะเริ่มไปไกลแล้ว บอร์ดเขาจะเริ่มแบบเติมสามเลนสี่เลนครบบอร์ด full board มานี่เรียบร้อยเลยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของ deck นี้ก็คือพลังสุดมันจะอยู่ที่ประมาณอ่าสองพันแปดถ้าไม่รวมไอออกไอออกวอยดากอนที่ผมใส่มาด้วยนะเออมันจะประมาณสองพันแปดถ้ายืนมากกว่านั้นก็คือเอาเรื่องอยู่ แทบจะปิดยากกันนะ อ่านี่เจอกับบูอายนะผม ถึงบอกว่ายืน สามพัน แต่ว่า deck นี้มันด้วยความว่ามันเล่นได้หลากหลายนะมันก็แก้เกมได้อยู่นะฮะ เข้า turn ผมใช้งาน Cosmic Cyclone นะรีมูฟแผงหลังไปก่อน แล้วก็ใช้ Terraforming นะทำการ search Magic อ่า Magikey World ใช้งาน Magikey World ทำการ search ในส่วนของ Battle Buster ฮะ แล้วก็ทำการ search Maftea อีกใบฮะแล้วทำการเก็บตัวมอนเหลืองไปนะฮะทำการอัญเชิญตัว Rabbit ฮะรีมูฟไปฮะแล้วก็เรียกตัว Magikey ออกมาฮะ ใช้งานในส่วนของ Maftea ฮะ ทำการอัญเชิญฟิวชั่นครับผมออกมาในส่วนของตัว Magikey Dragon นะฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัว Maftea นะฮะทำการโชว์ตัวเองแล้วทำการ normal ตัวเองเข้าสนามฮะเอฟเฟกของเขาอะทำการขุดตัว Magikey เข้าสนามฮะ แล้วก็ทำการอัญเชิญ Xyz ต่อเนื่องเลยฮะออกมาในส่วนของตัวซินครับผมใช้งานเอฟเฟกของซินนะทำการจ่ายโอเลหนึ่งใบและการรีมูฟตัว alternative ไปแล้วก็ทำการโจมตีโดยตรงไปเลยอะไรประมาณนี้ครับผม เห็นไหม deck มันเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยอันนี้คือแบบผมสรุปรวบๆมานะว่า deck มันเล่นประมาณเนี้ยเออมันเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยเว้ย Deck ไหนที่แม่งเล่นง่ายๆ แล้วแม่งแบบป่วนๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอีก deck ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ใครที่วนอ่าบล็อกนี้เนี่ยไป สองสาม รอบแล้วก็ลองลองดูได้นะเออลองดูได้ลองจัดดูกันได้เล่นสนุกอยู่อะ อันนี้เจอกับอ่า deck ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าโกสโกเออ deck ออตไก ใช่ไหมใช่ออตไกป่าวะ <laughs> ไอเราก็ลืมนะไม่น่าจะใช้ออตไกว่าถ้าไม่มี Extra Deck อ้าวเราก็ลืมซะแล้วไงใช้งาน World ก่อนเลยฮะทำการ search ในส่วนของตัวอ่ามอนเหลืองนะแล้วก็ตัวมาร์พีนะทำการฟิวชั่นเลยฮะ เปิดมาด้วยตัว Magikey Beast นะฮะแล้วก็ Effect Beast นะทำการรีมาร์พีกลับมา แล้วก็ผ่าน turn เลยนะฮะยืนบอร์ดแค่นี้พอพอเราเล่นได้แค่นี้นั่นเองนะฮะ อ๋อเจอคอสโมอ่า ใช้งานเอฟเฟกนะฮะทำการจับเราคว่ำครับผมแล้วก็ทำการรีมูฟตัวเองทำการสเปรย์ตัวห้าดาวมาแล้วยิงฟิลเราทิ้งนะฮะก็ตีในส่วนของ Magikey Beast เราทิ้งไปนะฮะ เข้า turn ครับผม ใช้งานในส่วนของตัว Ritual Art นะฮะทำการอัญเชิญในส่วนของตัวอ่า Battle Buster เข้าสนามนะเอฟเฟกต์ Battle Buster ทำการ search การ์ด Magikey ฮะ search ในส่วนของตัวอ่ามาร์ฟิลนะ เอฟเฟกต์มาร์ฟิลฮะทำการ normal ตัวเองฮะ อ่าแล้วทำการขุดในส่วนของตัวอ่าไอ ไอเนี่ยเข้าสนามนะแล้วทำการอัญเชิญ Exceed ต่อเนื่องฮะด้วยผลของตัวซินนั่นเองเอฟเฟกต์ซินก็ผมทำการจ่ายโอเลรีมูฟไปฮะแล้วก็ทำการ โอ ที เค หรืออะไรประมาณนี้ครับผมก็ deck มันก็จะอย่างนี้แหละเออ deck มันจะเล่นง่ายๆอย่างนี้เลยเว้ย deck มันเล่นง่ายๆอย่างนี้จริงๆครับผมแต่ว่ามันก็อยู่ที่จังหวะเหมือนกันนะถ้าหากมือเราบิกแม่งก็บิกเลยแบบอารมณ์ประมาณแบบมือมีแต่มอนเหลืองเงี้ย <laughs> ถ้ามือมีแต่มอนเหลืองอันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะก็วิธีเล่นก็จะประมาณนี้ถ้าหากใครสนใจเนี่ยไปโดนกันได้เลยนะฮะในส่วนของ deck Magikey มาเล่นสดหนึ่งตาดูซิว่าจะไปรอดหรือเปล่านะฮะ ดูซิว่าจะเจอ deck อะไรนะแต่ช่วงนี้แม่ง Blue Eye Fever จัดนะฮะเจอ Blue Eye อย่างเยอะเลย อ่าเจอมูโตยูกินะฮะ ได้เริ่มก่อนเป็นออคัตปะวะ เด็กยี่สิบเจ็ดใบมีโอกาสที่เป็นออคัตสูงนะฮะเอ่อ อืมโอ้โหแล้วมือมือจังไรพอสมควรนะฮะ <laughs> อันจริงมือจังไรแอบจังไรเป็นออคัตปะถ้าเป็นออคัตเนี่ยผมว่าผมขึ้นบอร์ดเป็นตัวไนท์แมร์ดีกว่าไหม อ่าผมใช้งานตัว Magic Key World เลยแล้วกันนะฮะ ทำการ search ในส่วนของตัว อืม ผมว่า Mark Steel น่าสนใจนะ เก็บ Mark Steel มา อ่ะโอเค แล้วก็เราเรียกในส่วนของตัวกระตุยนะฮะ เออใช่เราเอา เอา Mark T มาจาก deck ด้วยว่ะเออแล้วก็ใช้อ่าทำการเก็บนะฮะในส่วนของตัว อืมผมว่าเก็บ Terraforming ไปว่ะไม่ได้ใช้อ่ะแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของตัว Rabbit นะรีมูฟไปแล้วก็เรียกในส่วนของตัว อ่า Magikey เรามานะ สองใบ อ่าฮะ แล้วก็ อืม จริงๆเนี่ยเราขึ้นได้ อืม เราสามารถขึ้นได้ จริงๆผมอยากขึ้นเป็น Abyss Dweller นะ เอาจริงคือไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเป็น deck อะไรเว้ย แต่ถ้าเป็น Abyss Dweller เนี่ย ได้ไหม จริงๆก็ได้นะ เป็น Abyss Dweller น่าจะ น่าจะ น่าจะครอบคลุมกว่านะฮะ โอเค เราเล่นประมาณนี้แล้วกันนะ มือแรกเราเล่นได้แค่นี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น on ครับผม แล้วก็ผ่าน turn เลย รอเข้า draw phase คู่แข่งนะฮะ ค่อยกดใช้เอฟเฟกต์ แต่น่าจะเป็นออคัตแหละ ดูทรงน่าจะเป็นออคัตป่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ ก็ fail ไป หรือ หรือถ้าเขามีจอกก็เรียบร้อยฮะ เตะ มีการ chain นะ อาจจะมีจอกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ออคัตไม่ค่อยใส่ hand trap อ๋อ โอเค Black Hole ครับผม อ๋อ ไม่ใช่ chain นะ เข้า อ่า main phase เขาปกติ ผมก็นึกว่า chain สุดนะฮะ กด Black Hole ใส่นะฮะ ก็น่าจะเป็นออคัตแหละ ดูทรงอะ เพราะถ้านิ่ง นิ่งไปอย่างนี้น่าจะเป็นออคัตแล้วล่ะ เขารีบ รีบเคลียร์ในส่วนของตัว Abyss Dweller เราทิ้งเลยนะฮะ อืม ถ้าเขามีแผงหลังเนี่ยผมก็อยากจูดได้ Cosmic Cyclone นะ จะได้ อ่า ชา อ่า น่าจะเป็นในนี่แล้วล่ะ เป็นแกนโดล่า แกนโดคัตนะ เออ แกนโดล่า แกนโดคัตคืออะไรวะ <laughs> อ่า นี่เป็น เป็นแกนโดล่าออคัตนะฮะกด skill ถ้าเขาไม่มี แต่ผมว่าเขามี hand trap ว่ะ จังหวะตะเกียน่าจะ chain hand trap หรือเปล่าวะ อาจจะเป็นอีกาหรือเปล่า หรือบิส หรือว่าเอฟเฟกต์มิลเลอร์ เอฟเฟกต์มิลเลอร์น่าจะไม่ ไม่ใช่นะ หรือใช่วะ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์มิลเลอร์ผมน่าเขาน่าจะเคาน์เตอร์ผมไปแล้วนะ การถมการ์ดนะฮะ แล้วก็สเปรย์ในส่วนของตัวกิกาเรครับผม รีบเล่นกิกาเรซะด้วยนะ ทำไมรีบเล่นจัง โจมตีเลยนะฮะ โอเค เข้า turn ครับผม วึบ อ่า จั่วได้น้องกระตุยนะฮะ ใช้งาน skill ฮะ เกียร์ผมทำการเก็บในส่วนของตัว อ่า น้องกระตุยนะ แล้วก็เอา monster มา โอเค หนึ่งนะ ผมขอสังเขปอะไรหน่อย มอน Magikey effect แล้วก็ normal monster โอเค งั้นผมขอทำการอัญเชิญแบบปกติในส่วนของตัว Shiny Black Sea ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้งานในส่วนของตัว Mark P ฮะ การอัญเชิญฟิวชั่นครับผม ในส่วนของตัว Magikey Dragon นะฮะ โดยใช้วัตถุดิบเนี่ยเป็นตัว อ่า บาโทบัสเตอร์นะฮะ แล้วก็น้องแมงสาบในสุสอ่าใน deck นั่นเองนะฮะ ก็เรียกเข้าสนามมาเลย อ่า แล้วก็ผมขอใช้งานเอฟเฟกต์ของตัวมังกรนะฮะ เพราะว่าในสุสานเรามีธาตุมืดนั่นเองนะฮะ อ่ามีธาตุมืดอ่าเราจะยิงในส่วนของตัวนี่ทิ้งไปแล้วก็เอฟเฟกต์ฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม โอเค แล้วก็ด้วยความว่าเราควบคุมมอน Magikey อยู่นะฮะเราก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของตัวมาร์ฟทิวครับผมทำการ normal ตัวเขาเข้าสนามฮะ แล้วก็ทำการขุดในส่วนของตัว มอน normal เหมือนกันเข้าสนามมาฮะ โอเค แล้วก็เราก็ทำการขึ้น Exist นะฮะ ในส่วนของตัว ซินนั่นเองครับผมเพื่อทำการปิดเกมแล้วนั่นเองนะฮะถ้าคู่แข่งมีไครอยเนี่ยต้องต้องใช้แล้วนะจังหวะเนี้ย เรียบร้อยครับผมเห็นไหมผมบอกแล้วว่า deck เนี้ยเล่นง่ายมากเออ deck เนี้ยแม่งเล่นง่ายมากๆเลยถ้าคู่แข่งแม่งแบบไม่มีของเคาน์เตอร์เราจริงอะแตกเลยนะอย่างตามที่เห็นในตอนเล่นสดนี้เลยเว้ยทุกคน ก็จะประมาณนี้นะฮะอ่าแม่ง สล็อตกันไปก่อนนะฮะ โอเคมามาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนบ้างบ้างอ่าได้บ้างบ้างอะไรอะได้บ้าง <laughs> เผื่อเพื่อนๆอยากจะลองจัดกันดูนะฮะในส่วนของตัว Brato Buster เนี่ยหาได้จาก Deep Emotion เลยนะฮะตัวน้องกระตุยครับผมได้จาก Infinite Ray แล้วก็ตัว Mafteal นะฮะได้จาก Deep Emotion แล้วก็ตัว Black Sea นะฮะได้จากอ่า ใช้ตัวแรกได้แหละใช้ตัวแรกได้อืมแล้วก็ตัว Magikey นะฮะอยู่ในบล็อก Deep Emotion เลย แล้วก็ตัว World ก็อยู่ใน Deep Emotion เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัว Terraforming ฮะหาได้จาก Set Bundle ครับ แล้วก็ตัว Ritual Art เนี่ยหาได้จาก เอส ดี Master of Chaos นั่นเอง แล้วก็ Expendo Die นะฮะหาได้จาก Acceleration หรือว่าใน เอส ดี Gladiator Storm ก็อย่างที่ผมพูดไปนะฮะถ้าหากใครมี World สามใบเนี่ยก็มาลด Expendo Die แล้วก็กระต่ายได้กระต่ายเล่นใบเดียวก็พอนะฮะไม่จำเป็นต้องเล่นหลายตัวนะฮะแต่ผมมีทรัพยากรจำกัดเลยอ่า present ในหน้าตาแบบนี้นี่เองแล้วก็ Cosmic Cyclone นะฮะได้จาก Galactic Origin นั่นเองครับผม แล้วก็ Mafty ได้จาก Deep Origin เอ้ย Deep Emo Emotion Deep Origin เลยล่ะแล้วก็อ่า Unlocking นะฮะได้จาก Deep Emotion เหมือนกันนะฮะตัว Dragon ครับผมได้จาก Deep Emotion ตัว Beast ครับผมได้จาก Deep Emotion แล้วก็ตัว อ Void Orc ได้จาก <laughs> สำเนียงสำเนียงได้จาก Wing of Clearness อ่า Clearness โอ้แม่งเอ้ยไปหมดละลิ้น แล้วก็ Fiend นะฮะได้จากตัว Deep Emotion นะฮะแล้วก็ตัว Abyss Dweller ครับผม ได้จากจากอะไร Photon of Galaxy นะฮะแล้วก็ตัว Nightmare นะฮะได้จาก Fantastic Ark นั่นเองครับผมแล้วก็ตัว Sin ครับผมได้จาก Photon of Galaxy แล้วก็ตัว Spirit ก็ได้จาก Deep Emotion นั่นเองครับผม ก็ list ในส่วนของ Magikey ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะทำ deck Magikey อยู่แล้วก็ก็สามารถลองเอา list นี้ไปลองดัดแปลงปรับดูให้เข้ากับมือของเพื่อนๆดูก็ได้นะฮะ หรือถ้าใครมี list ในใจอยู่แล้วเล่นกับ skill อะไรก็สามารถมาพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนผมจะเข้ากรมทหารหรือเปล่า แต่ถ้าใช่ก็ เออเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนออกกรมเลยแล้วกันครับผมขอบคุณมากๆที่ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง น้าหนึ่ง
กับช่องแอฟฟัน
Have fun ด้วยนะ